คำอธิษฐานเปิดบุญ ข้าพเจ้าขออาราธนากระแสบารมีของคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ได้ดลบันดาลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ขออำนาจแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จงบันดาลให้กระแสแห่งบุญกุศลที่เกิดจากการเจริญพุทธมนต์ การนั่งสมาธิภาวนา และทุกบุญที่ข้าพเจ้าได้สร้างนี้ จงสำเร็จแก่ท่านเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญ นายคุณ ศัตรูหมู่มารบริวารทั้งหลาย รวมถึงสัมภเวสี ภูตผีปีศาจ ผีชั้นต่ำ ผีชาโรค ทุกประเภท ทั้งที่อยู่ภายใน ทั้งที่อยู่ภายนอกร่างกายข้าพเจ้า และที่กำลังจะมาถึงตัวข้าพเจ้าในเร็วๆนี้ รวมทั้งจงสำเร็จแก่เทพ เทวดาประจำตัวข้าพเจ้า ครูบาอาจารย์ พ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกพระองค์ที่ปกป้อง